สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาคั้นส้มกะหล่ำเนาะค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ นี่กะหล่ำหนึ่งหัวเนาะค่ะ ต้นหอมประมาณ 3 กำค่ะ ล้างสะอาดแล้วก็มาเตรียมเฮ็ดเนาะค่ะ ใส่เกลือลงไปเนาะค่ะ 2 ช้อนหรือ 3 ช้อนก็ได้ค่ะ เพื่อจะให้กะหล่ำอ่อนเนาะค่ะ ค่ะ ต้นหอมยาวเนาะค่ะ ก็ตัดจักหน่อยค่ะ ตัดเคิ่งหรือแล้วแต่สองท่อนสามท่อนนะคะ อันนี้สิตัดเคิ่งเนาะค่ะ ค่ะ คลุกๆ เนาะค่ะ บ้านอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าคั้นเนาะค่ะ คั้นเพื่อจะให้ผักอ่อนค่ะ ก็บ่ต้องมือหนักเนาะค่ะ มือหนักหลายผักก็สิเละค่ะ ค่ะ ค่อยๆ นวดไปเนาะค่ะ กะหล่ำหนึ่งหัวใหญ่เนาะค่ะ ถ้าทางอีสานบ้านเฮาบางคนก็สิเอาไปผึ่งแดดไว้เนาะค่ะ ผึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อจะให้น้ำผักแห้งลงเนาะค่ะ ค่ะ คั้นๆ ไปอีกเนาะค่ะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ คั้นไปอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ใกล้สิได้ที่แล้วเนาะค่ะ ค่ะ พอคั้นไปแล้วน้ำผักก็สิออกเนาะค่ะ ผักก็อ่อนลงมาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ คั้นได้ที่แล้วก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะ ลักษณะออกมาแบบนี้ แล้วก็จะไปล้างอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อจะให้น้ำเกลือออกแล้วก็ฟองนี่ออกเนาะค่ะ ถ้าบ่ล้างเลยน้ำก็สิออกมาเขียวจักหน่อยยามเฮ็ดเนาะค่ะ หรือบางท่านก็บ่ล้างก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ นี่ก็น้ำสะอาดเนาะค่ะ แล้วก็สิซาวผักขึ้นมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมาเตรียมปรุงใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ นี่เนาะค่ะ ซาวออกมาจากน้ำแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ 2 ช้อนเนาะค่ะ เครื่องปรุงรสเนาะค่ะ แม่ครัวก็สิใส่น้ำตาลทรายแทนเนาะค่ะ ใส่ 1 ช้อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยเนาะค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเนาะค่ะ น้ำตาลก็สิซ่อยให้เปรี้ยวเร็วเนาะค่ะ หรือแทนผงชูรสในตัวเดียวกันเนาะค่ะ คั้นยามตอนเช้ายามมื้อแลงก็กินได้เนาะค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆ เนี่ย หรือบางคนมักก็กินได้เลยค่ะ เพียงแต่สิบ่ออกส้มแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มาใส่กระปุกไว้เนาะค่ะ ใส่ซุปเปอร์แวร์ นี่ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ขั้นตอนการทำ ค่ะ เอาน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ